สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันวันแล้วก็คูเปอร์ วันนี้เป็นวันพุธที่ สอง กรกฎาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มาต่อกันวันนี้นะคะ ในเรื่องของ One Big Beautiful Bill นะคะ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือของ Republican นะคะ ที่ผ่าน Senate ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ นะคะ เมื่อวานที่เราพูดไปนิดหนึ่งนะคะ ในเนื้อหาในร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของภาษีนะคะ ประกันสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับพลังงานสะอาด แล้วก็กลาโหมอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของภาษีก็จะเป็นในเรื่องการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ทุกคนที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆกฎหมายตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของการลดภาษีนะคะ ในสมัยที่สองของทรัมป์ ซึ่งจริงๆในปี สองพันสิบเจ็ด นี่เขาก็จะมีในเรื่องของ Tax Cut แล้วก็ Job Act นะคะ เขาก็จะหมดในสิ้นปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ในเดือนธันวาคม แต่ว่าวันนี้นะคะ วันจะมาดูนิดนึงว่ารายละเอียดแต่ละอย่างในนี้ที่เกี่ยวกับเรานะคะ ที่ควรจะทราบนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีคอมเมนต์ในเรื่องของค่าทิปค่าล่วงเวลา overtime อะไรประมาณนี้นะ พี่เขาอยากให้อัปเดตนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง มีในร่างกฎหมายตัวนี้ไหมนะคะ มีนะคะ ทุกคนก็เขาพูดถึงตัวนี้ด้วย แล้วก็การลดหย่อนภาษีสำหรับครัวเรือนธุรกิจขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการยกเลิกนะคะไอตัว Affordable Act นะคะ ก็คือ Affordable Care Act นะคะ ของ Obamacare นะคะ ก็มีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้มาเป็นลักษณะว่าให้เป็นแบบสมัครใจนะคะ ที่จะสมัครนะคะ แล้วก็มีการจำกัดงบเกี่ยวกับ Medicaid นะคะ มีการตัดโครงการเกี่ยวกับ SNAP นะคะ คูปองอาหารอะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับลดความช่วยเหลือด้านพลังงานความสะอาดนะคะ แล้วก็มีการจัดสรรเงินเกี่ยวกับกลาโหมนะคะ ความมั่นคงแห่งชาตินะคะ ความมั่นคงชายแดนอะไรประมาณนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเยอะมากนะคะทุกคน สำหรับยกเว้นภาษีสำหรับทิปแล้วก็ค่าล่วงเวลาเนี่ย เดี๋ยววันจะดูรายละเอียดนะคะ ว่าประมาณไหน เอาที่มันเกี่ยวกับเรานะคะในร่างกฎหมายตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงภาษีที่หลากหลายนะคะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ ก็ทำให้การลดหย่อนภาษีของทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นแบบถาวรนะคะ เดี๋ยววันให้ดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะ จริงๆต้องเข้าไปดูจริงๆนะมันจะต้องทำความเข้าใจเยอะนิดนึงนะคะทุกคน ก็คืออ่า Trump Tax Cut Permanent นะคะทุกคนในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็คือทำให้มันเป็นถาวร ซึ่งในวาระแรกของทรัมป์เนี่ยพรรครีพับลิกันเนี่ยลดรายได้แล้วก็อัตราภาษีอื่นๆด้วยกฎหมายภาษี สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรที่เขาพูดในเนื้อหานี้บ้างนะคะ แต่วันจะไปอัปเดตในเรื่องของ <laughs> ค่าทิปค่าล่วงเวลานิดนึงนะคะ ว่าประมาณไหนพี่เขาอยากให้ วันอัปเดตว่ามันมีใน ร่างกฎหมายตัวนี้ที่เพิ่งผ่าน Senate นะคะ คือหนึ่งนะคะทำให้การลดภาษีของทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เป็นแบบถาวรนะคะ ในวาระแรกของทรัมป์เนี่ยพรรครีพับลิกันลดรายได้และอัตราภาษีอื่นๆด้วยกฎหมายภาษีปี สองพันสิบเจ็ด ของเขา อย่างไรก็ตามนะคะใน อ่าเขาเรียกอะไรคล้ายๆกลอุบายที่ทำให้กฎหมายนั้นดูมีค่าใช้จ่ายน้อยลงอัตราที่ต่ำกว่านะคะ มีกำหนดจะหมดอายุในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมายความว่าหากสภาคองเกรสเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ภาษีของทุกคนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในปีในปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นนะคะสิ่งเดียวที่เป็นผลสืบเนื่อง ในร่างกฎหมายตัวนี้ก็คือ ด้านงบประมาณก็คือการทำให้ระดับภาษีในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ถาวร หลีกเลี่ยงการหมดอายุที่จะใกล้เข้ามานะคะ อันที่สองนะคะเป็นการลดภาษีแบบประชานิยมใหม่นะคะ ก็คือร่างกฎหมายเนี่ยยังสร้างการลดภาษีใหม่หลายครั้งเพื่อปฏิบัติตามคำสัญญาในการหาเสียงของทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะอย่างเช่นไม่มีภาษีทิปนะคะก็จะมีการหักเงินใหม่สำหรับรายได้ทิปสูงถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะรายได้ล่วงเวลาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้เกษียณอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หกพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้สูงอายุนะคะและก็การหักดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับรถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาใหม่ร่างกฎหมายนี้ยังสร้างบัญชีออมทรัพย์สำหรับเด็กนะคะที่เรียกว่าบัญชีทรัมป์ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะเปิดบัญชีหรือลงทุนให้นะคะ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเด็กหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดนึงนะคะในเรื่องไม่มีภาษีทิปนะคะ ก็คือ ถ้าคุณมี รายได้จากทิปนะคะสูงถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียภาษีนะคะแต่ว่าถ้า มากกว่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญอาจจะเป็น สองหมื่นห้าพันหนึ่ง ดอลลาร์คุณก็ต้องเสียภาษี ตัวที่เกินนะคะ แล้วก็รายได้ล่วงเวลานะคะเขากำหนดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะอันนี้น่าจะเป็น ต่อปีนะคะทุกคนถ้าคุณมี overtime หรือรายได้รายได้ล่วงเวลาเกิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์เนี่ยก็คือต้องเสียภาษีนะคะแล้วก็ใน สำหรับผู้สูงอายุนะคะคนที่เกษียณประมาณ อาอายุ หกสิบห้า ปีนะคะก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงคลิปวิดีโอก่อน สองสามวิดีโอนะวันได้พูดถึงว่าในร่างกฎหมายตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเงินให้กับผู้สูงอายุ สำหรับหักลดหย่อนนะคะประมาณ สี่พัน ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็น หกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับผู้สูงอายุเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนเกี่ยวกับร่างกฎหมายตัวนี้ที่ที่ใกล้ตัวเรานะคะที่เราควรจะทราบนิดหนึ่งนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ติดตามในเรื่องการผ่านร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill ตัวนี้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะสนใจในเรื่องอการ ไม่เก็บภาษีทิปนะคะ overtime ล่วงเวลาแล้วก็ภาษีประกันสังคมที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยให้สัญญาไว้ในช่วงหาเสียงนะคะว่า จะไม่เสียภาษีสำหรับคนที่ เกี่ยวกับภาษีประกันสังคมนะคะแต่ว่ามันกลับกันตัวนี้ว่าเขาให้ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับที่จะต้องไม่เสีย สำหรับการลดหย่อนภาษีในการ เสียภาษี นะคะเขาไม่ได้แบบว่าไม่ให้เสียภาษีนะทุกคนเขาให้ลักษณะ จะอธิบายยังไงอธิบายยากมาก <laughs> คือก็คือ หักลดหย่อนภาษี สำหรับผู้สูงอายุนะคะ เวลาคุณไปเสียภาษีเนี่ยเขาให้หักลดหย่อนเพิ่มนะคะเป็น หกพัน นะคะ เนาะ อธิบายยากเหมือนกันแหละโอเควันนี้วันก็มานิดๆหน่อยๆนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมากๆวันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อะไรเอาอะไรมาโชว์ฮอทดอก